สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด บ้านใหญ่ยังแข็ง ปรเมศวร์นั่งเก้าอี้นายกเมืองพัทยาอย่างไม่เป็นทางการ ทิ้งคณะก้าวหน้าเกือบ 6,000 คะแนน ส่วนสมาชิกสภาเมืองพัทยาได้รับคัดเลือกทั้งหมด 22 พฤษภาคม 2565 ผู้สื่อข่าวรายงานผลการนับคะแนนการเลือกตั้งนายกเมืองพัทยาและสมาชิกสภาเมืองพัทยา อำเภอบางละมุง จังหวัดชลบุรี อย่างไม่เป็นทางการ ผลปรากฏว่า นายปรเมศวร์ งามพิเชษฐ์ เบอร์ 1 กลุ่มเรารักพัทยามาเป็นอันดับหนึ่งได้ 14,633 คะแนน นายสินชัยวัฒนศาสตร์สาธร เบอร์ 4 อันดับ 2 ได้ 12,736 คะแนน นายกิติศักดิ์นินวัฒนโทชัย เบอร์ 3 อันดับ 3 ได้ 8,794 คะแนน นายศักดิ์ชัยแตงห่อ เบอร์ 2 อันดับ 4 ได้ 896 คะแนน ส่วนสมาชิกสภาเมืองพัทยา หมายเลข 1-6 รวม 24 คน นำโดยนายปรเมศวร์ งามพิเชษฐ์ กลุ่มเรารักพัทยา สามารถพาคณะได้รับการเลือกตั้งเข้ามาทั้งหมด ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากข่าวสด อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งคอมเมนต์แสดงความคิดเห็น ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ